พร้อมพร้อม
เอาเอาเร็ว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 
<laughs>
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาดูนะครับ
มันเป็นอะไรกับหญ้าวะ
ว่าเธอจะชอบไหมเอาดู
หนึ่งสอง
อ่าอย่างเงี้ยพอได้ได้แต่เวลาจะเอาลง แกจะไม่ยอมยืน
มันมีปัญหาอะไรกับหญ้า
ปัญหาอะไร
ฮะ
ปัญหาอะไรกันเนี่ย
น้ำขิงลองใหม่สิ
ใครตีมันนะ
ลองใหม่สิ
มันทำไมกลัวตอนแรกมันจะเดินไม่ใช่ไหมเตี๋ยว
พอยัง
พอแล้ว เอาตั้งไข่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 
เดี๋ยวดูดูดู เอาตั้งไข่ไข่
ไข
ไข่ชะไข่ชะไข่
่ไข่โอ๊ ย
เอาไหมเอาดีดิ
เอาใหม่ใหม่ไข
ไข่ชะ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 ไข่
่ ไข่ อุ้ยนานมากโอ้ย
เอาไหม
อ่ะเดินเดินไปหาป้าติ๋วไป
ส่งนะส่งภาพไปด้วย ไป
เออก้าวแล้ว
สายหัวยิกอะ
เออ
ไม่ได้ให้ทีบเอาไข่ไข่ให้ไข่เอ๊ะเองนี่ไม่รู้เรื่องเอานะเตรียมหนึ่งไข่ชะไข่ชะไข่ชะไข่
โอเค อ้า
เดินได้เดินได้
ย